สวัสดีครับ ASP ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD SEALION 6 LEAGUE 1 นะครับ เกมเริ่มครับแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับชุดสีแดงนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมครับบุกจากซ้ายไปขวาในช่วง 45 นาทีแรก ลุงร้านเปิดเตะมุม หยอดมาลูกนี้ได้โขกบอลแล้วก็เน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
เอเวอร์ตันมงแล้วสกัดมาเข้าทางมูเซนอัลกาซานี่ครับคือลูกนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ
คือบทจะได้ก็มาได้แบบง่ายๆครับสกัดบอลไม่ดีเองครับตัวคุมเส้นของทางโคราชครับ
โอ้
1-0 ครับดูอีกทีครับที่ เอเวอร์ตันโหม่งแล้วตัวคุมเส้นสกัดตรงนี้มา assist เลยครับโอ้ชินพงศ์
ฟิลิปไมอายังถึงก่อน อ้าวแต่ไปพลาดครับเสร็จเหลี่ยมของชิสนุพงศ์โอกาสของโคราชเปิดมาลูกนี้แล้วจับเสร็จหลบมาโดนจิ้มจุดโทษครับโอ้โห จุดโทษครับทางด้านของโคราชได้จากอนุรักษ์มุ่งดีครับ
ดูอีกทีครับถึงบอลก่อนจิ้มหนีไม่ได้โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องไปลุ้น VAR เลยครับเต็มๆ
ข้อเท้าครับของอนุรักษ์มุ่งดีโดนเอเวอร์ตันเนี่ย พยายามจะแหย่ที่บอลแต่ไม่โดนครับไปโดนข้อเท้าพอดีจริงๆ VR ไม่ต้องทำงานอะไรเลยครับตรงนี้โอ้โหแล้วโดนเตะอาดิกไม่อา
เท้าซ้ายครับมิตะ วิ่งมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหยิงดีมากครับไปถูกทางครับปฏิวัติแต่ว่าไปไม่ถึงครับ 1-1 ครับ
ยิงเลี่ยนแล้วก็เอาเข้ามุมทางขวามือของปฏิวัตินะครับยังเหลือครึ่งหลังอีกเต็มๆแล้วก็ช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับดูครับวิ่งมายิงตรงนี้ปฏิวัติไปถูกทางนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดาหรือว่ารอว่าบอลออกจากเท้าของมิตาแล้วค่อยพุ่งหรือเปล่าแต่ว่าก็ไปไม่ทันครับตรงนี้
เกมกลับมาเท่ากันใหม่ครับ1-1ครับที่ 2BG Stadium นะครับเอาละครับบอลที่เดนิสมูริโล ให้อนุรักษ์ได้ซัดลูกนี้หูเสาแรกแม่ต้องปัดทิ้งครับทางด้านปฏิวัติคำไหม
เอี้ยวตัวเนี่ยหลอกว่าจะไปเสาไกลครับแต่ว่ายิงที่เสาแรกตรงนี้แต่ว่าปฏิวัติเองไม่ได้ทิ้งนะครับเสาแรก พุ่งหมูมือเดียวครับ
วีระเทพจัดมาตรงนี้เอ้าโอ้โห
อ้าว โอ้ย
กลายเป็นสกัดเข้าประตูตัวเองของเนนาลาลิสครับลูกเปิดจัดของวีระเทพป้อมพันธ์โอ้โหเป็นลมเลยครับเนนาลาลิสครับเจอลูกนี้เข้าไป
โอ้โห
แต่ลูกนี้ก็มันโทษไม่ได้ครับใครจะไปรู้ว่าธีรศิลป์จะเนี่ยครับเดี๋ยวดูจังหวะธีรศิลป์
จับไม่อยู่
จับไม่ติดครับโอ้โหแล้วพอ โอ้โห
ธนชัยเซ็งเลยครับแต่ลูกนี้เนี่ยโทษใครไม่ได้จริงครับถ้าจะโทษต้องโทษธีรศิลป์จับไม่อยู่เองครับดูครับจับบอลไม่อยู่นี่ระดับ ถือว่าเสียชื่อเหมือนกันนะธีรศิลป์จับบอลตรงนี้ไม่อยู่แต่กลายเป็นดีเพราะว่าแบงคอกได้ประตูครับโอ้โหและในนาลลิตก่อนหน้านี้เขาบาดเจ็บแล้วทางโคราชจะเปลี่ยนสุดท้ายไม่เปลี่ยนนะครับ โอ้โหแล้วดูสกัดตรงนี้เนี่ยยิงคมมากๆครับในหนาลาลิต
จักรพันธ์ตั้งป้อมแล้วจ่อลูกนี้ธีรศิลป์พักอกจริงเรียบร้อยครับ3-1ครับลูกนี้นี่ไม่หลุดแล้วครับจังหวะจับบอลของธีรศิลป์แดงดา
นิ่งมากๆครับพักอกลงก่อนแล้วก็ตวัดยิงเข้าประตูครับต่อหน้าต่อตามาซาทาดะอิชิอิครับ3-1
จักรพันธ์นี่เปิดบอลแม่นอยู่แล้วนะครับและดูตรงนี้ครับคือในนาลาลิสเนี่ยไม่อยู่ในตำแหน่งโบกขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วนะครับ เรียบร้อยครับโดนโยนใส่ครับแล้วดูความนิ่งของธีรศิลป์พักอกเสร็จตวัดยิงครับผ่านมือธนชัยหนูราชครับ หนีเป็น 3-1 ประตูนี้ต้องบอกว่าลดความกดดันไปเยอะแล้วน่าจะเป็นประตูการันตี3คะแนนของแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยนะครับ วันนี้ยิงไกลก็ไม่ได้จริงๆครับแล้วผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามนะครับเป่าจบการแข่งขัน90 นาทีครับ เกมที่ 2BG Stadium นะครับวันนี้แบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ Nakhonratchasima Mazda FC ไป3-1ครับส่วนวันนี้หมดเวลาการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณธรรมวัฒน์ผมยุทธชัยแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับเจอกันใหม่กันหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ